โรนัลโด้กับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันร่วมให้สัมภาษณ์พิเศษเปิดใจถึงเรื่องราวในอดีต เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันกับคริสเตียโน่โรนัลโด้นั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากๆโดยถึงขั้นที่โรนัลโด้นั้นยกให้ป๋าเฟอร์กี้เนี่ยเป็นเหมือนกับพ่อของตนในวงการฟุตบอลเลยทีเดียวซึ่งว่ากันว่าเฟอร์กูสันนี่แหละเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักๆที่ทำให้คริสเตียโน่โรนัลโด้ย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและล่าสุดนะครับป๋าเฟอร์กี้และ ซี อาร์ เซเว่น ก็ได้กลับมาเจอกันและให้สัมภาษณ์ร่วมกันเป็นกรณีพิเศษให้กับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของปีศาจแดงโดยการสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะครับทั้งสองได้พูดถึงหลายประเด็นมากเลยครับแต่เราจะขอหยิบยกเอามาสองประเด็นนะครับส่วนที่เหลือก็ให้ไปดูในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของผีแดงนะประเด็นแรกนะครับป๋าเฟอร์กี้เนี่ยได้ยอมรับว่าต้องเจอกับปัญหาใหญ่จากนัดประเดิมสนามของโดเมื่อปี สองพันสาม นะครับสมัยที่ย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยวัยเพียงแค่ สิบแปด ปีเมื่อปี สองพันสาม หลังโชว์ฟอร์มเข้าตากุนซือชาวสกอตแลนด์ในเกมกระชับมิตรกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโรนัลโดประเดิมสนามกับต้นสังกัดใหม่ในฐานะตัวสำรองในเกมถล่มโบตัน สี่ศูนย์ นัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกโดยลงมาแทนนิกกี้บัตโดยป๋าเฟอร์กี้ก็หวังว่าดาวรุ่งรายนี้จะปรับตัวได้อย่างง่ายดายให้เข้ากับลีกเมืองผู้ดีซึ่งหลังจากที่เห็นฟอร์มของเขาในเกมแรกนะครับป๋าเฟอร์กี้ก็ยอมรับว่าแฟนบอลอยากเห็นแข้งรายนี้ลงสนามมากขึ้นและทำให้ป๋าเนี่ยต้องครุ่นคิดอย่างหนักว่าจะจับเขานั่งสำรองอีกครั้งหรือไม่ในสัปดาห์ถัดไปโดยในประเด็นนี้เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็ได้เผยว่า กับเด็กๆที่มาจากประเทศอื่นด้วยอายุเพียงแค่สิบแปดปีป๋าคิดว่าเขาคือนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่เราทำแบบนั้นนะดังนั้นกับคริสเตียโน่แม่ของเขาอยู่ที่นี่พักหนึ่งป๋าคิดว่าการมีครอบครัวอยู่ข้างๆเมื่อคุณย้ายทีมแบบนั้นและการย้ายมายังประเทศอื่นมันคือเรื่องที่สำคัญมากป๋ารู้ว่าแม่ของเขาเนี่ยคุ้นเคยกับการย้ายถิ่นฐานพวกเขาย้ายจากมาเดียรามายังลิสบอนตอนที่เขายังเด็กแต่การย้ายประเทศอื่นที่มีภาษาที่แตกต่างกันมันคือก้าวที่ยิ่งใหญ่สำหรับเด็กๆป๋าคิดว่าสโมสรรับมือในจุดนี้ได้ดีมากอ๋อป๋าจะจำเอาไว้เสมอเมื่อเราพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ป๋าคิดว่าสิ่งที่ป๋าอยากแสดงความรู้สึกต่อเอเย่นของเขานั้นคือเขาจะไม่ได้ลงทุกนัดแต่ถ้าเขาทำได้ดีเหลือเกินป๋าก็คงจะหยุดเขาไม่ได้คุณต้องส่งนักเตะที่ดีที่สุดลงสนามเสมอสำหรับนัดเปิดฤดูกาลเขาได้เป็นตัวสำรองได้ลงเล่นและทำได้น่าทึ่งมากแฟนบอลก็ยอดเยี่ยมพวกเขารักมันซึ่งทีนี้เราต้องเจอกับสถานการณ์ที่ว่าเราควรจะให้เขาลงนัดต่อไปหรือเปล่าหรือจะจับเขานั่งสำรองดีนั่นคือปัญหาใหญ่เลยแหละเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันกล่าวประเด็นต่อไปครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้โรนัลโดนั้นประทับใจเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเป็นอย่างมากก็คือการที่ป๋าเฟอร์กี้อนุญาตให้โรนัลโดไปดูแลพ่อที่ป่วยได้เต็มที่แม้ว่ายูไนเต็ดนั้นจะมีโปรแกรมลงเล่นก็ตาม โดยโรนัลโด้ได้เผยว่าเรามีความทรงจำที่ดีๆร่วมกันหลายอย่าง สิ่งที่ดีๆมันไม่ได้มีแค่การที่เราได้แชมป์หลายรายการร่วมกันเท่านั้น แต่แน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่ทำได้ยากที่สุดนะ ยังไงก็ตาม ผมเก็บอันที่ทำใจลืมได้ยากที่สุดเอาไว้ในใจของผม บางทีเขาอาจจะจำเรื่องนี้ไม่ได้แล้วก็ได้ และที่จริงผมไม่ควรพูดถึงมันนะนะ แต่ผมขอเล่าสักหน่อยเพราะมันเป็นอดีตที่งดงามมากๆ ผมจำได้ว่ามีอยู่วันหนึ่งที่คุณพ่อของผม ท่านต้องเข้าโรงพยาบาล ตอนนั้นผมหดหู่มากๆ ผมเข้าไปคุยกับเขาถึงเรื่องที่เกิดขึ้น และเขาก็ตอบกลับมาว่าคริสเตียโน่ไม่สำคัญหรอกว่านายจะไปนานแค่ไหน นายจะไปสองหรือสามวันก็ได้ ตอนนั้นเรามีเกมที่ยากมากๆรออยู่หลายนัด และผมก็เป็นนักเตะคนสำคัญในทีมตอนนั้นด้วย เขาพูดอีกว่า แน่นอนว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก เพราะเรามีเกมหนักๆรออยู่หลายนัด แต่ป๋าเข้าใจสถานการณ์ของแกดี และป๋าอนุญาตให้แกไปหาพ่อของแกได้สำหรับผมแล้วนั่นคือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนอกเหนือจากการได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีก แชมป์ลีก แชมป์บอลถ้วยหรืออื่นๆ ผมรู้สึกซาบซึ้งกับการกระทำของเขามากๆ เพราะไม่ว่าเขาจะพูดอะไรกับผมเอาไว้ เขาก็รักษาสัญญาด้วยการทำตามนั้นอยู่เสมอ ผมรู้สึกซาบซึ้งจริงๆ ทั้งนี้นะครับป๋าเฟอร์กี้ก็ได้กล่าวถึงประเด็นนี้ว่าเหตุผลที่เขาอนุญาตให้โรนัลโด้ไปหาคุณพ่อนั้น เป็นเพราะในมุมมองของป๋าเรื่องครอบครัวนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าสโมสรอยู่เสมอที่จริงเนี่ยป๋าเคยเจอเรื่องแบบนั้นในตอนที่ป๋ายังเป็นกุนซือวัยหนุ่มนะ ตอนนั้นป๋าอายุสามสิบสามปี และก็มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเข้ามาในออฟฟิศของป๋า มันเกิดขึ้นในวันอังคาร ไอเด็กคนนั้นบอกกับป๋าว่าป๋าครับ ผมขอลาหยุดในวันศุกร์ได้ไหมครับป๋าก็ถามไปว่า แล้วเอ็งจะลาในวันศุกร์นี้ทำไม และไอเด็กคนนั้นก็ตอบว่า เออพอดีแม่ของผมท่านเสียชีวิตแล้วครับ มันทำให้รู้สึกจุกขึ้นมาทันที คุณจะทำอะไรได้กันล่ะ พอได้ยินแบบนั้นป๋าเลยตอบไปว่า โอ้ได้แน่นอนสิไอ้ลูกชาย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ถ้ามีนักเตะคนไหนเข้ามาหาป๋าแล้วถามว่าพรุ่งนี้ผมขอลาหยุดได้ไหมครับป๋าก็จะตอบทันทีว่าได้สิ มีอะไรให้ป๋าช่วยไหม ในกรณีของโรนัลโดเนี่ยป๋ารู้ว่าคุณพ่อของเขาเนี่ยป่วย และรู้ว่าเขาอยู่ในโรงพยาบาล มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่เขาเนี่ยต้องไปที่นั่น สโมสรฟุตบอลไม่ใช่สิ่งที่สำคัญมากมายอะไรเลย และมันก็มีบางอย่างที่ใหญ่กว่าสโมสรฟุตบอล ซึ่งครอบครัวก็คือหนึ่งในนั้น ไม่ต้องสงสัยในเรื่องนั้นเลยแม้แต่นิดเดียว คุณไม่ควรให้ความสำคัญกับสโมสรมากกว่าครอบครัวของคุณ ไม่ว่าสโมสรที่ว่าจะเป็นสโมสรไหนก็ตาม เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน เผย และนั่นแหละครับก็คือส่วนหนึ่งในบทสัมภาษณ์พิเศษของโรนัลโดกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับ ถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆก็สามารถไปหาดูได้ที่เว็บไซต์ Official ของ แมนยู นะครับ แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับบทสัมภาษณ์พิเศษในครั้งนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกัน